สวัสดีครับ มาครับพี่ๆทุกท่าน คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะฮะจอง สามร้อย วันนี้มีรถขี่กลับบ้านก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับสำหรับในครอบครัวของคุณลูกค้าทุกคนที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งใช้งานกันอยู่นั้นตอนนี้มีเข้ามาให้เลือกหลายสีและหลายคันในราคาประหยัดและการบริการหลังการขายที่ดีกว่าที่อื่นแน่นอนและยอดจัดไฟแนนซ์ที่เยอะกว่าที่อื่นแน่นอนแค่ที่นี่เท่านั้นศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะและรถที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งรุ่นในการซื้อและความน่าใช้ต้องหลีกหนีจากตัวรุ่นนี้ไม่ได้เลยนะฮะ Toyota Fortuner นะครับเราก็จะมีเข้ามาให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดดูคลิปนี้มาจองสามร้อยขับมีรถขับก่อนปีใหม่แน่นอนนะฮะมีสีอะไรบ้างและมีคันไหนบ้างเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันแบบคร่าวๆในคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับตัวเด่นๆเลยนะครับที่เรามีประจำร้านเลยแล้วก็ต้องมีในทุกเดือนแล้วก็ต้องมีการส่งมอบทุกเดือนนั่นคือสีบรอนซ์นะฮะ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ดีเซลเกียร์ออโต้คันนี้เป็นตัวรถปี สองพันสิบหก ราคาเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ โคตรถูกเลยนะฮะสำหรับตัวราคานี้แม่ค้าก็ออกได้อาชีพอิสระก็ออกได้นะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการก็สามารถออก Fortuner คันนี้ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากประมาณ เก้าแสน กว่าๆเลยเพราะนั้นคุณลูกค้าที่มีเครดิตหรือว่าบางท่านที่ไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถออกรถศูนย์บาทนะฮะจัดโอนอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ทั้งหมดฟรีค่าดำเนินการด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาษีพรบและก็ตัวประกันภัยเป็นชั้นหนึ่งในปีแรกกับการออกรถกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะแต่ถ้าเกิดสีนี้คุณลูกค้าอาจจะยังไม่โดนอาจจะยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับเอาแบบดุๆหล่อๆกันอีกสักคันหนึ่งนะฮะดำเดิมโรงงานคันนี้ สองจุดสี่ ตัว วี นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีดำสวยๆเลยนะฮะเป็นตัวสี standard นะครับดำขาวบรอนซ์สีพวกนี้โอ้โหถือว่าเป็นตัวสียอดฮิตเลยก็ว่าได้นะฮะรถเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อผิดกฎหมายเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพไม่เดิมไม่มีการกอไม้ไม่มีการกลับไม้โครงสร้างรถเดิมสามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเพื่อความมั่นใจในการซื้อ Fortuner กันที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะนั่นคือการรับประกันหลังการขายนะครับเรามีการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น โลและก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีตรงนี้คือเรามีบริการคอย support ให้กับคุณลูกค้า ทุกท่านที่ออก Fortuner กับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแต่ไม่พอฮะเดี๋ยวตรงนี้ก่อนส่งมอบเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีเช็คระบบไฟทั้งคันมีตั้งศูนย์ถ่วงล้อสปาภายในเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสารและก็ขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้กับคุณลูกค้าใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างคันนี้ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับทุกอาชีพออกได้และใช้เงินออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทใครชอบสีดำคันนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยจองสามร้อยวันนี้มีรถใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนแต่ไม่ได้มีเพียงแค่สองคันตรงนี้นะฮะเรายังมีให้เลือกกันอีกเยอะนะครับ อย่างตัวสีบรอนซ์เนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวปี สองพันสิบหก แล้วก็มีทั้งตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะรถเนี่ยเราก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันเหมือนกันหมดทุกประการแต่สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะแตกต่างกันสักนิดหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวเลขไมล์แค่นั้นเองนิดเดียวนะครับอย่างคันนี้ตัวปี สองพันสิบหก นะฮะเช่นเดียวกันนะครับราคาสำหรับคันนี้จะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะระบบในเรื่องตัวการใช้งานค่อนข้างที่จะท็อปนะครับตัว V สองจุดสี่ ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อตัวท็อปสุดในรุ่นตัว V มีจอทัชสกรีนมีแอร์แบ็กเจ็ดใบ มี navigator มี T-Connect สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ตัวบงตัวเบาะประตูไฟฟ้าไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี ตัดหมอกนะฮะมีมาให้ครบกระจังหน้าเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะฮะดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายนะครับหรือว่าในเรื่องตัวการ service หรือว่าการ maintenance ตัวรถถ้าเกิดเราดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดี เก้าแสนโล หนึ่งล้านโลมันก็อยู่กับเราไปจนแก่สบายๆนะฮะชอบถูกใจไม่ควรพลาดกับรถเจ็ดที่นั่งที่เป็นตัวแบรนด์หลักแบบนี้แต่ในราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับสีบรอนซ์กันอีกคันหนึ่งโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะเรามีส่งมอบทุกเดือนนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner ไม่ว่าจะเดือนละสี่คันเดือนละห้าคันหรือว่าเดือนละกี่คันเองก็ตามแต่มีส่งมอบทุกเดือนแน่นอนถามว่า Fortuner ที่ดีนั้นต้องซื้อที่ไหนบอกไว้นะที่ตรงนี้เลยนะฮะต้องซื้อที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบหก นะฮะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถศูนย์บาทไม่มีเครดิตใช้เงินออกรถศูนย์บาทเช่นเดียวกันนะฮะทุกคันเป็นตัวรถพร้อมใช้ทุกคันคือรถใช้งานในครอบครัวไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วออกจากร้านไปปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับเพราะนั้นในสี่คันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูในคลิปนี้จองสาม ร้อย มีรถใช้งานก่อนเทศกาลปีใหม่แน่นอน มีรถกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวแน่นอน ชอบถูกใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย add ไลน์ก็ดี inbox ก็ดี โทรมาก็ได้นะฮะ ช่องทางใดสะดวกติดต่อมาได้เลย ส่วนถ้าเกิดอย่างรายละเอียดในการออกรถสำหรับในแต่ละอาชีพอาชีพอาชีพที่จะมีการเจาะลึกลงไปมากกว่านี้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเดี๋ยวนี้เลย จะได้มีรถไว้ใช้ตอนเทศกาลปีใหม่ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ